สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กันยายนนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยค่ะ คนโสดชาวธนู ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะ Page of Swords นะคะ Empress Knight of Cups นะ เจอคนถูกใจนะคะ แต่ดูเหมือนว่าเขาคนนั้นไม่ค่อยใส่ใจหรือไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่นะคะ เรื่องสถานการณ์ระวังมีปากเสียง มีทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างเยอะนะ รู้สึกว่าแฮปปี้กับตัวเองแหละ แต่ว่าเหมือนกับว่าไปเจอคนที่ปิ๊งแล้วรู้สึกว่าคนคนนั้นเขาไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่นะคะ จะเป็นเราที่เข้าหามากกว่า แล้วคนคนนั้นเขาเป็นยังไงบ้าง หกไม้เท้า Lovers เขามีคนรักอยู่แล้วนะคะ มีคนที่เขากำลังคุยอยู่ ถามว่าเขาคุยกับคุณไหมคุยนะ แต่ก็มีคนอื่นที่เขาคุยอยู่เหมือนกัน คนนี้มีตัวเลือกเยอะ มีเจ้าของแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีอุปสรรคปัญหาบางอย่างอยู่นะคะ เกี่ยวกับคนรอบข้างด้วยเหมือนกันนะ สถานการณ์ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ฝั่งเขานะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกนะคะ Justice เขาแอบรู้สึกดีกับคุณนะ แต่เขากลัวที่จะเริ่มต้น เขากลัวจะเริ่มต้นบวกกับว่ามีสองสิ่งที่เลือกอะ สิ่งหนึ่งคือคนรักข้างๆเขา อีกสิ่งหนึ่งก็คือตัวคุณนะคะ แล้วเขายังตัดสินใจไม่ได้ด้วย เหมือนกับว่ามีระหองระแหงเกี่ยวกับคนรักของเขาอะค่ะ หรือตัวเลือกที่เขามีอยู่นะคะ แล้วเขารู้สึกดีกับคุณ แต่เขาไม่กล้าที่จะแสดงออกความรู้สึกนั้นออกไปนะคะ เขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แล้วก็เป็นคนที่มีรายละเอียดเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ดูใจเย็นสำหรับเขานะคะ แล้วก็มีความมั่นคง ซึ่งเขามองว่าถ้าสุดท้ายเขาตัดสินใจได้เนี่ย เขาอาจจะเลือกคุณนะคะ ที่จะคบไปด้วยกันในอนาคต คุณเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของเขานะคะ ต่อไปค่ะบทสรุปคนโสดนะคะ สี่ดาบ โสดยังนิ่งอยู่ มีคนเข้ามาบ้าง แต่ว่าก็ยังแค่คุยคุยเฉยๆ เข้ามาจงมาจีบระวังคนเจ้าชู้นะ เด่นมากเลยนะคะ คุณกล้ากลัวๆ และยังยึดติดอยู่กับอดีต ยังไม่ก้าวข้ามผ่านอดีตของคุณไปได้นะคะ ยังยึดติดอยู่เลย เซียมซี ไม่ใช่สิ ไพ่ความรักจะบอกอะไร คนโสดนะคะ Reconciliation ค่ะ โอเค ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ถึงแม้จะมีสัญญาณโซเมทก็ตาม แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาที่จะ เหมือนจะต้องรอไปอีกหน่อยนึงอะค่ะ ถึงจะมีเข้ามานะ เพราะว่าคนนี้เขาดูเขามีตัวเลือกอยู่แล้ว เกี่ยวกับคนเก่าอาจจะได้ยินข่าวจากคนเก่าด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์จีบกันน่ะ ระหว่างคนใหม่ที่เข้ามาค่ะ มันยังไม่พอนะคะ ความรักหรือความรู้สึกดีต่างๆ มันยังไม่มากพอที่จะคอมมิตเมนต์ในอนาคตได้นะคะ เซียมซีจะบอกอะไร สืบเก่ง แอบส่องแอบดูแอบสืบแอบอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ อยากเจอ อยากจะเจอ อยากจะพูดคุย อยากจะรู้จักให้มากกว่านี้ แค่ความเหงา แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเพียงแค่ความเหงาชั่วขณะเท่านั้นเองที่เราคุยกับคนคนนี้นะคะ หรือสิ่งที่เขาคุยกับเรา มันก็เป็นเพียงความเหงาอย่างหนึ่งนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปคนมีคู่นะคะ Knight of Cups King of Swords 10 ดาบนะคะ 10 ถ้วย เรื่อง ร้ายๆกำลังจะผ่านพ้นไปนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดีเข้ามา การเติมเต็มจะเข้ามาแผลที่เคยเป็นอยู่ ก็กำลังเยียวยาจนจะหายดีแล้วนะคะ เรื่องที่ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ หรือเรื่องที่ไม่แฮปปี้มาก่อนหน้านี้ ตอนนี้นะคะ น่าจะมีอาการดีขึ้น มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้น แต่แค่ลดทิฐิและระวังคำพูดให้มากขึ้นหน่อยนะคะ ตัวคนรักของคุณสถานการณ์เป็นยังไง Queen of Pentacles The World ค่ะ เขาพยายามที่จะไม่ยึดติดกับอดีตตรงนั้นนะ และเขาพยายามที่จะเริ่มใหม่กับความสัมพันธ์ตรงนี้ได้เสมอ นะคะ ค่อนข้างโอเคนะ เหมือนเขารับได้กับปัจจุบันแล้วที่มันจะดีขึ้น ดังนั้นอย่างที่บอกค่ะ ถ้าไม่อยากให้กลายเป็นปัญหาเดิมๆ ก็ระวังคำพูด ระวังอารมณ์นะคะ อีโก้ จุดยืนของตัวเองบางอย่าง เหตุผลเราคิดว่าเราดีกว่า จริงๆแล้วมันก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะคะ ใจเขาใจเราเนาะ ต่อไปค่ะ ความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณ 5ถ้วย ความรู้สึกเสียใจมันก็ยังอยู่นะ แต่เขาพยายาม move on พยายามที่จะ มองไปข้างหน้าไปที่อนาคตของความสัมพันธ์ตรงนี้มากกว่า แล้วก็ถ้าเคลียร์ได้ก็คือจะดีมากสำหรับเขา ถึงแม้ว่าบาดแผลมันก็ยังมีอยู่แหละนะคะ แต่ก็ไม่หนักเท่าคุณนะคะ มันก็จะผ่านไปได้นะ แล้วเขามองคุณเป็นคนยังไง เป็นคนแข็งทื่อมาก ไม่ค่อยที่จะ แบบว่าอ่อนหวานหน่อยนิดนึง อ่อนโยนหน่อยนิดนึงนะคะ ดูมีคนที่มีความลับ หรือว่าเป็นคนที่ดูลึกลับในบางครั้งที่เขาถามเขาอาจจะไม่ได้คำตอบทั้งหมดที่เขาอยากจะรู้นะคะ The Fool Tower มันเป็น The Fool Tower Hierophant นะคะ ตรงนี้นะคะ เขามองว่าคุณก็เป็นคนที่สนุกสนานนะ แต่เหมือนเป็นคนที่มีสองบุคลิกอะค่ะ ซึ่งในบางครั้งเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจในตัวคุณเท่าไหร่ หรือไม่ค่อยเข้าใจในความเป็นตัวคุณเท่าไหร่ด้วยนะคะ ไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุป ธนู คนมีคู่ 6ถ้วย จะได้ประนีประนอมกันจากที่หันหลังให้กันจะได้เริ่มต้นกันใหม่ ใครที่มีปัญหาก็จะดีขึ้นนะคะ ลดทิฐิของตัวเองลงนะ แล้วความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะคะ Lovers อาจมีแพลนที่จะได้ไปเที่ยวในต่างที่ ต่างแดน ต่างถิ่น หรือมีแพลนที่จะไปดินเนอร์กันอะไรเงี้ย ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ ให้ความรัก Past life relationship คุณและเขาอะต่างคนก็ต่างมีความรักด้วยกันอยู่นะคะ ทำให้ความรักครั้งนี้เหมือนเป็นความรักครั้งใหม่ บวกกับว่าระวังคนนะคะ เข้ามาจีบคุณหรือเข้ามาจีบคนรักของคุณด้วยนะคะ คุณกับเขาเป็นสัญญาณของคู่ตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ซึ่ง บุญกรรมยังไม่หมดต่อกัน ดังนั้นก็ยังคงอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปนะคะ CMC คบกันนะ เราคบกันอยู่นะ เราต้องมีแบบ รักนะ แต่ไม่แสดงออก มันต้องแสดงออกให้เห็นกันบ้างว่าเรารู้สึกยังไง กับความรักครั้งนี้รู้สึกในด้านบวกนะคะ ให้เขารับรู้ถึงความโรแมนติกของเราบ้าง เติมความโรแมนติกของเราหรือของเขาเนี่ยเข้าไปบ้าง ขอโทษจริงๆ กับสิ่งที่ผ่านมา แต่ตอนเนี้ยกำลังจะดีขึ้นนะคะ กำลังจะดีขึ้นแล้ว โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง Page of Pentacles 6 เหรียญนะคะ ไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กันเลย เหงาๆ ช่วงนี้เหงาๆ เซ็งๆ เบื่อๆ นะคะ เริ่มที่จะมองหาอะไรใหม่ๆ และ นะคะ พอรู้สึกว่า 1 เหงา 2 เบื่อ 3 คือไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลย ต้องแชร์ความรู้สึกและความสัมพันธ์เนี่ย มันก็ยังคลุมเครือ ความรู้สึกก็ยังคลุมเครืออยู่เหมือนกันนะคะ แล้วตัวคนคุยของคุณล่ะ เป็นอย่างไร สถานการณ์ของเขานะคะ Page of Wands 6 ไม้เท้านะคะ Tower The World ทำไมถึงเป็น Tower อะไรที่มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ไปกับคุณหรือว่าไปกับคนไหน ในที่นี้ โอเค การเริ่มต้นใหม่อะไรที่จะดีขึ้นบางอย่างที่มีปัญหาก็จะได้รับการคลี่คลายนะคะ เคลียร์ดีขึ้นด้วย เขาก็พยายามที่จะ balance กับทุกสิ่งนะคะ พยายามที่จะแบ่งเวลามาให้ พยายามที่จะแฟร์กับคุณนะคะ เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะปล่อยให้เหงาบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะ มองว่าอย่างนั้น ทีนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณ Queen of Swords Tower อารมณ์อะ บางทีมันดิ่งเลยนะคะ เกี่ยวกับคำพูด หรือคุณอาจจะดีลลิ่งกับชาวธาตุลมนะคะ กุมเมถุนหรือตุลนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขาเหมือนกับว่าปลีกวิเวกออกไปหน่อยนึงอะ เงียบๆห่างหายไปนะคะ แล้วเขาก็กังวลสับสนกับความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน เขาอยากที่จะได้มีแบบโอกาสในความสัมพันธ์เนี้ยให้มันดีขึ้นกว่านี้ หรือมีโอกาสที่จะได้คอมมิตเมนต์แต่ยังสับสนกับสถานการณ์อยู่เลยนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไง สามไม้เท้า สี่ถ้วย เป็นคนที่น่าเบื่อในบางครั้งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มองว่าน่าจะมีการโอกาสในการคอมมิตเมนต์ได้ในอนาคต แต่แค่ปรับเปลี่ยนปรับจูนหรือเรียนรู้กันและกันให้มากกว่านี้นะคะ บางอย่างจำเจเดิมๆเหมือนจะ หรือบางทีเขารู้สึกว่า การได้รับการใส่ใจสำหรับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างน้อยนะคะ จะโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักมากกว่า ต่อไปค่ะ บทสรุปคนโสดนะคะ 5 เหรียญเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็ยังพอกระชุ่มกระชวยได้บ้างในบางที อย่างบางอย่างที่คุณอยากจะตัดสินใจนะคะ ชัดเจนก็มีโอกาสนะคะ ที่จะชัดเจนมากขึ้น แต่จะตัดสินใจได้ไหมล่ะ มันจะมีบางอย่างเข้ามาให้คุณตัดสินใจนะคะ แต่คุณจะตัดสินใจได้ไหม นั่นคือปัญหาจากไพ่เนี่ยดูแล้วยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ ยังอยู่ในลักษณะแบบนี้ต่อไปอีกสัก 15 วันนะคะ ไพ่ความรัก จะบอกอะไร Make the effort รู้สึกยังไงก็เป็นไปอย่างนั้น คุยมีอะไรคุยกันด้วยความเชื่อใจ ให้เชื่อมั่นและศรัทธาในความรักอยู่เสมอนะคะ มีอะไรคุยกันตรงๆ คุยกันด้วยความรู้สึก ด้วยความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ ต่อความรู้สึกของตัวเองนะคะ เซียมซี แค่เธอที่ต้องการนะคะ หึงนะรู้เปล่า ที่ไม่ค่อยมีเวลาให้ ไม่ค่อยที่จะแบบเจียดเวลามาให้เราเนี่ย คิดยังไง คิดยังไงกับเรา คิดยังไงกับฉัน เธอคิดยังไงกับฉัน ฉันคิดยังไงกับเธอนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ ที่บางทีก็เหนื่อย ที่บางทีก็ดี มันดีดีเหนื่อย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 ดีดีสลับกันไปแบบนี้อะค่ะนะคะ โอเค คลิปของธนูก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ